Supreme Update สนับสนุนโดย สวัสดีครับเราสาวก Supreme ชลบุรี อี เทค ได้เวลาของ Supreme Update กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้ง หลังจากหายหน้าหายตากันไป สอง สัปดาห์ ทัพนักตบลูกยางสาว Supreme ชลบุรี อี เทค เตรียมที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้ง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูง ไอเดียขอนแก่น ผู้ซึ่งยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ความพร้อมของ Supreme วี ซี ไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา โค้ชยะ ณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนดัง ได้นำลูกทีมฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับสภาพทีมให้พร้อมและสมบูรณ์ที่สุด รวมทั้งยังพยายามแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น
ค่ะก็สำหรับเกมในวันเสาร์นี้นะคะ เราก็จะเจอกับไอเดียขอนแก่น ซึ่งทีมเราเนี่ยก็เพิ่งที่จะแยกย้ายกันไปเล่นกีฬามหาลัยรับใช้สถาบันตอนนี้ก็กลับเข้ามาซ้อม แล้วก็เตรียมตัวที่จะเจอกับศึกหนักอย่างไอเดียขอนแก่นในวันเสาร์นี้ค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปหลายอาทิตย์นะคะ ก็มาเชียร์พวกเราเยอะๆกันนะคะ
มาช่วยพวกเราเยอะๆนะคะ
เฮ้
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดที่ ห้า ของ Supreme ชลบุรี อี เทค จะเปิดสนามอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรี รับการมาเยือนของไอเดียขอนแก่น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งถือเป็นเกมที่สำคัญที่จะพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะเป็นการดวลกับทีมเต็งที่ลุ้นแย่งแชมป์กับ Supreme รวมทั้งยังเป็นการเล่นในบ้านนัดสุดท้ายของเลกที่หนึ่ง จึงต้องเชิญชวนเหล่าสาวก Supreme ชลบุรี อี เทค มาเป็นกำลังใจให้กับทีมรักกันอีกครั้ง ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปรวมทั้งเกมนี้ยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You และ True Sport เจ็ด อีกด้วย นอกจากนี้กิจกรรมพิเศษ Member Shirt ยังมีไว้เอาใจบรรดาแฟนคลับทุกคนต่อไป เพียงแค่สวมใส่เสื้อแข่งของ Supreme ทุกสีทุกแบบมาชมการแข่งขันณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรี ก็รับกันไปเลย สิทธิพิเศษซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันในราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น จากราคาเต็มใบละ ห้าสิบ บาท แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Supreme Update สวัสดี Supreme Update สนับสนุนโดย